มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งห้า นะครับ กำลังจะเข้าจอดสถานีบ้านแฮด เก้านาฬิกาห้านาทีนะครับ เป๊ะเลย <laughs> ตามเวลาเลยครับ ตามเวลาเป๊ะเลยครับขบวน สี่หนึ่งห้า
ที่นี่สถานีบ้านแฮดที่นี่สถานีบ้านแฮด ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงสถานีบ้านแฮดโปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา นำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยครับที่นี่สถานีบ้านแฮด ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านแฮดแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีท่าพระขอนแก่น
เสียงเร่งเครื่องนี่โอ้โหดังมากนะ